สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่ครับ มื้อนี้บ่าวเชษจะพาพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาตึกแห จี่ปลา ส่อนปลาครับพี่น้อง พี่น้องมัน อ้าว ตำแล้วครับพี่น้อง ตำแล้ว
คนเงี้ยงแล้ว คนเงี้ยงแล้ว
หนักมาเลย หนักมาเลย
นั่น นั่น นั่น
เออ
เดี๋ยวยังว่ามื้อนั้นมัน
โอ้ย คักแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มา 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 มาเตรียมดึงนี่ ทักมาดึง
ไปปุ๊บเลย น้ำเพียงคอ
มา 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 ได้ลุ้นแล้วครับพี่น้อง ได้ลุ้นแล้วดอกนี่บาน
สองตัว
สามพุ่นเลย สี่พุ่นเลย
โอ้ย
ยกขึ้น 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 ยกขึ้น
เอา เขาบอกมันสุด เอามันสุด มันสุด
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วท่าน
พอแล้ว เพิ่นว่าพอแล้ว
เบิ่งแน่พุ่น โอ้
โอ้ย มาแล้วครับ สุด
มาเดียวพอเนาะ
ไม่เด็ดเลยพี่น้อง พอเลย เอ้ย จังครับพี่น้องคุณ ไป อุ้มไป อุ้มไป
ไป ไป
โอ้ย ยังขาดตัวเนาะ
นักมาคนยัง
ขาดอยู่บ่ล่ะ ขออยู่บ่
บ่ บ่ เอาคนนี้ขาด คนเขาคนนี้ละ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย คักแล้ว
น้อง
น้อง
น้องตา น้องซี
โอ้ มื้อนั้นก็มันเห็น
สี่
ขาดนั่น
ตีเป็นบักใหญ่แล้วพี่น้อง โซ่ตัวแน่ โซ่ตัวแน่
บ่ใหญ่ปานใดดอก งาม
โอ้ย มาหนองนี่แต่เช้าแล้วแล้วนี่
เอา
เอาอีกแล้ว
เอาไปกิน
เฮ้ย ครับพี่น้อง
เอาไปกินที่เอามาสิกิน เอาไปอีกสักรอบเลย เอามา
เอานั่น นี่ทางนี้
บาทเดียว บาทเดียว เอา
โอ้ ปลาดุก
เอาอีกแค่รอบ
สองตัว โอ้ มึงดูเลย
ลุกมือ ลุกมือ
โอ้ย คักคัก
สอง
สองแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย กระดังอีก
โอ้โห
เนี่ยขนาดมาขานนี่
โอ้ย ดังแล้วขาดบาทเดียว
เรื่องที่แรกตึกดักดักสามก็คืออะไร
สาม
สามครับพี่น้อง
อยู่ให้ไหนเถื่อเนาะ น้ำมันโบปลานี่ไง
เอาสี่
สี่ โอ้ ใส่มาตรฐานเลยครับพี่น้อง สี่ตัว
เอาอยู่รุ่นนี้ปลาดุก
โอ้
ใส่มาตรฐานสี่
ไป
รวมหมดเอานวล มันนี่ไงเอานวล
มันนี่เอาอยู่นี่ เอาไปแหละ
เอาครับ มาแล้วครับพี่น้อง บ้านมาแล้ว
ยังไม่ไหว
รอบที่สองนะครับพี่น้องบ้าน
บอกอยู่ว่าจะเก่าบอกโตมันสูงมันอะไรกันเนาะ
รอบที่สองนะครับพี่น้อง
กี่ดีมาตำพ่อบาทเลย
หมดสูนเลย โอ้ย ถือลงเลย อ้าว สูนแล้วครับพี่น้อง สูนแล้ว โอ้ ตกน้ำ
ไปไหวอยู่
เอาสอง เอาเลยปะ เอาเลยปะ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
อันนี้
ตัวเดียว
เป็นไงครับพี่น้อง
สองตัว
ฮะ สองบ่
หาเบิ่งอยู่
โอ้
ครับพี่น้องเบิ่งครับรอบนี้
นี่
หมานบ่ครับพี่น้อง
ตัวนึงเนี่ยคือเอานี่
โอ้ยครับ
หลวงสวนของแม่งนี่
รอบที่สอง
กัดอ่ะ
แจ๋วพี่น้อง แล้วแรงอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้
โอ้ นี่ปลาเข็งใหญ่มึงดูนี่
ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้โห
ใหญ่แฮงเลย โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง มื้อนี้พอแล้วครับพี่น้อง พอแล้ว
ไว้หลอง
พอแล้ว มื้อแลงแปะซาน้ำกันเด้อพี่น้องมัน
ถ้าอยากกระซิบ
โอ้ เสี้ยนใหญ่ไปเอาขึ้นมาแล้วครับมัน
น้องมันดอกเลย น้องมัน
น้องมันบ่ บ่ปานใด เออ เสี้ยนใหญ่เพิ่นดักกินนี่ดีเต็ม ตุ่มเอา ตุ่มเอา ออกแหขึ้นเลยบัด
หันมาหอบหันบ่มาทายเนาะ
เออ
ซ้ำกันนะ
หักแฮงเลยบัด
ไม่เขาหันมาจ้างเรา
ฮะ แฮงเลย
ซ้ำกัน ซ้ำกัน คู่กัน
ครับพี่น้อง
โอ้ สี่ สี่ สี่
ปลาเถิกหรือปลาเมีย โอ้ย
สี่หลาย สี่หลาย
ปลาเถิกหรือปลาเมีย
ปลาเมีย ปลาเมีย
ปลาเมีย นะครับ เกิดมาอีกแล้ว ไอ้น้อเสี้ยนทางลุ่มเนาะบาน
นี่เพื่อนใส่แกงนี่มาห่วย นี่มอง
โอ้ ทาง โอ้ย ปลาใหญ่ดิ กูดูด้วย เห็นหาง เห็นหางมันอยู่นี่ เนี่ย ใส่ เห็นได้ หัวเท่ามึง จับหางมัน
ปลาเอ้ยน่ะ เม็ดหางเหรอดิ
จับหางมันคิดมา
เอาละครับ ได้ลุ้น ได้ลุ้นพี่น้อง
ทางไปเต็มหางมัน ทำมือกูมา ตั้งเห็นอยู่หางมัน
ยังได้ทำบ่
โอ้ย จะทำหุ่น กูไปทำแล้วร้อยทำเลย
โอ้ย เขาอยู่ว่ะ เอ้า
นี่แหมันจิกดินพอดี
จิกเอา จิกเอา โอ้ พี่ว่าไพ่มาพี่ พี่แล้ว พี่แล้วพี่
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย สาดจวดเลยครับพี่น้อง
ท่านนี่
ไงอยู่เด่น
ไงแล้ว ไงก็เกือบทำกันแข่ง
จับหางเลย
ออกแล้วนี่ ไพ่ออก
ทำเลย
แหฮอดใส่ แหฮอดใส่นั่น
นี่หอนดิ
ออกแล้ว
ออกแล้วไป
สาดออกแล้ว
ออกจะทำหน้ากับเขาเนี้ยตัว
โอ้ย ใช่ ใช่
เป็นไงพี่
โอ้ ขึ้นนี่แล้วครับพี่น้องเนี่ย ครับ ขึ้นนี้แล้วครับเนี่ย
อะไรตัวเย็นบนเท่าไหร่
เสี้ยนแห
เสี้ยนแห เสี้ยนแหเพิ่นมาเองครับเนี่ย
มาตัวสาม ปลาบ่เอาสนาม
ขี่ปลาพี่น้องบ้าน ปลาขี่ปลา นะครับ บรรยากาศหิมหนอง เสี้ยนใหญ่เพิ่นลงเอาทั้งลุ่ม
เสี้ยนน้อยขี่ปลาอยู่
เสี้ยนน้อยขี่ปลาอยู่เทิง
ขี่เสี้ยนใหญ่กิน
ฮะ โอ้ หากินแล้วนี่
เอาหน่อย เอาหน่อย เอามา
โอ้โหบ่ได้กินขี้นะพวก
ล้างมือกินมาก่อนเนาะ
ไข่
ฉันบอกนี้ต้มหัวทุกต้มหุ่นนะ
พี่น้องจี่ปลา
น้ำเปียก
สนามพวกพี่เปิดทับพวกนี้พอดี
บรรยากาศบ้านนอกเขาครับพี่น้องเนี่ยเอ้ยกินเป็นตาแซ่บครับ ใส่แล้วในแก้วน้ำนั่น
ผักก็ใส่เป็นกอเลย
ผักลงทีละกอครับพี่น้องพุ่น
ลุก
เอ้ย
เราก็เทอีก เทเราเป๊กอีก
เขาว่าไหนเขาว่าไหนเพื่อนเดียว
เขาปะบัวหมอ
ผลงานมื้อนี้นะครับพี่เนี่ยโอ้ยมีแต่รุ่นใส่ยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้อง น้องซาน้องเดือ นายผ่านมัน เจ้าผู้
ได้ครับ จับ จุดเดียวกันเนาะ ยังเสืออยู่บ่ดิ คุกว่าสันไทยจอดจอดยาวไป
ครับพี่น้องหลังจากสอนปลามาแล้วเนาะครับเนาะ ครับยามแลงเฮาก็มาเฮ็ดแปะซาครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง เชฟมาจากไสครับเนี่ย
จากบ้านนอกเฮานี่นะครับ
เชฟไป
เฮานี่นะครับ
คนบ้านนอกเนาะครับเนาะ
คนบ้านนอกเฮานี่นะครับ
ครับ คนบ้านนอกนะครับเนาะ โอ้ โตใหญ่นะครับพี่น้อง
แล้วแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บคือเก่านะ เชฟบ้านนอกเฮา
แซ่บคือเก่าเนาะ
ธรรมชาติเฮา
เออ โอ้ย เต็มหม้อหนึ่งอายะได้ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากก็มาเด้อครับพี่น้องนี่ ใครอยากก็มา คือ
เชฟบ้านนอก เชฟกบเฮานี่ล่ะ
เชฟกบเนาะครับเนาะ
นายพรานกบก่อน
นายพรานกบ
เรื่องหากินหาอยากนี่ต้องถามเชฟกบ
เนี่ย นั่นครับ นี่ครับ ตำเครื่องนี่ อันนี้คือเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะครับเนาะ น้ำจิ้มแปะซาครับพี่น้อง เตรียมผักเลยครับพี่น้อง หลังจากสอนปลาขึ้นมาครับพี่น้อง
ผักกระสือมาอะไร
ผักสลัด ผักหยังกับผักกาด เข้ากล้องอยู่บ่ ครับพี่น้อง แล้วเด้อครับพี่น้อง เมนูเย็นนี้ครับพี่น้อง
บอกเสียอยู่ว่าไปให้ได้นั่นนะ
แปะซาเด้อครับพี่น้อง
สวยก็แบ่งเลย
ไปใช้อีก
ไม่ได้
มาเลย
อันนี้แล้วเขาก็ไป
เนี่ยครับพี่น้อง ปลาช่อนลุยสวน
บ่แม่น ปลาช่อนลุยตำหุ่ง
อย่าถ่ายมือดิ
ปลาช่อนลุยตำหุ่ง
จะเปิดถ่ายมือ
เห็นแต่ปลาช่อน โอ้ เห็นแต่สวนปลาช่อน บ่เห็นมัน เห็นแล้วบ่ โอ้ สมพ่อว่าปลาช่อนลุยสวนเนาะครับเนาะ
เครื่องโตตัวหนึ่งเสียเดี๋ยวเข้าสวนน่ะ
เสียเลยบ่
เออ สวนบักหุ่ง ลุยสวนบักหุ่ง